นี่คือต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อายุของมันก็คือ 9,560 ปี ในป่าลึกของสวีเดน มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่มันมีความลับที่ยิ่งใหญ่ ชื่อของมันก็คือ oldtjikko และนี่คือต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อายุของมันก็คือ 9,560 ปี ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่โต แต่ความพิเศษของมันก็คือ รากที่เติบโตมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง รากที่หยั่งลึกลงไปในดินนานนับพันปี มันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลก การมาและไปของเผ่าพันธุ์สัตว์ และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทุกยุคทุกสมัย มันเป็นเหมือนพยานของกาลเวลาที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง ลองจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนขนาดนี้ มันเห็นทั้งช่วงเวลาที่น้ำแข็งละลาย และดินแดนที่เคยเป็นทุ่งหญ้ากลายเป็นป่า มันยืนหยัดผ่านความร้อนและความหนาว เยือกเย็นและอบอุ่น ต้นไม้ต้นนี้เป็นตัวแทนของการอยู่รอด และการปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน oldtjikko มันไม่ได้เป็นแค่สนธรรมดา แต่มันเป็นสัญลักษณ์ความยืนยงของธรรมชาติ ที่บอกเราว่าแม้กาลเวลาผ่านไปแค่ไหน แต่บางสิ่งยังคงอยู่และยังคงเติบโต